เราคือใคร
ผมว่าหลายๆคนเขารู้อยู่แล้ว
ทราบไหมคะ ชื่ออะไรอ่ะเรียกคนแรกก่อนคนแรกคนแรกคนแรกชื่ออะไรคะ
<laughs> ฮะ
อ่ะบิลลี่มาค่ะ
อ่า
ท่านที่สองค่ะคนที่สองค่ะชื่ออะไรคะ
คนที่สองคนที่สอง
เซ็งมาค่ะสวัสดีค่ะ
คนหนึ่งคนหนึ่งอยากอยากจะให้แบบเวลาเวลาเขามาเนี้ยอยากให้แบบได้ยินเสียงกรี๊ดอ่ะอยากได้ยินเสียงกรี๊ดอ่ะ
เดี๋ยว ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยได้ไหมคะ
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยได้ไหมครับ อ่า
เดี๋ยวดิฉันขอไปยืน
อืมอืมอืมอ่ะอ่ะยืนนี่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 อ่า
ยืนด้านนี้ คุณดิฉันดูตัวเตี้ยขึ้นมาทันทีเลย
อ่า
ไม่ทราบว่ากินนมเยอะมากค่ะเนี่ย
<laughs> เอาอย่างนี้ เดี๋ยวผมยกไมค์ให้น้องเขาก่อน
ได้ค่ะ
ให้คุณอธิบายกติกาเกมอะไรให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวชอนช่วงเล่นผมค่อยกลับเข้ามา
ได้ค่ะ ได้เลยนะคะอ่ะ
อ่า
ครับผมขอบคุณครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวให้น้องบิลลี่ทักทายแฟนคลับนิดนึงก่อนค่ะมายืนรอตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
โอ้ อิ่มยัง อิ่มยัง
อิ่มอิ่มอะไรไม่เห็นซื้ออะไรกันเลยเนี่ย
<laughs> เอออยู่ในท้องหมดแล้ว
กินหมดแล้ว
สวัสดีครับผมบิลลี่พัชนนท์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม Seng_wichai นะครับ
เอ๊
ครับผม
สวัสดีค่ะชื่อพี่การ์ตูนนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวเงียบนึกว่าจะเงียบกริบนึกว่าจะเงียบกริบนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาหาผู้โชคดีกันค่ะซึ่งเราได้ผู้เข้าแข่งขันแล้วสองท่านซึ่งทั้งสองท่านก็อยู่กับเราแล้วเชิญเลยค่ะ
ว้าว
มาเล
อ่าสวัสดีครับสวัสดีคร้ับสวัสดีครับสวัสดีครับมา
ยเย ชื่อชื่อชื่ออะไรบ้างนะคะ ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่ออะไรบ้างครับชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อเบลค่ะ
น้องเบลค่ะ
อาชีค่ะ
น้องอาซีนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะแบ่งทีมกันนะคะเป็นทีม A กับทีม B
อ๋อ
ซึ่งน้องเบลจะอยู่กับน้อง น้องเซงซึ่งเป็นทีม B นะคะส่วนทีม
ครับผม
A ก็จะเป็นพี่เอ่อน้องบิลลี่กับ
ครับผม
อา ซี ใช่แล้วนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมีตะกร้านะคะไปให้ช้อปปิ้งซึ่งในตะกร้าเนี่ยจะมีซองกระดาษอยู่มันจะมีโจทย์อยู่ด้วยว่าเราจะต้องไปช้อปปิ้งร้านไหนกันนะคะอ่ะทีม A ตะกร้าสีอะไรคะ
ทีมเอตะกร้าเสร็จแล้วครับ
สีเขียวค่ะอารับตะกร้าไปได้เลยค่ะเปิดซองเลยนะว่ามีร้านอะไรบ้างทีมอย่าอย่าอย่าแย่งเขาอย่าแย่งเขา อ่ะทีม B ค่ะ เปิดเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อนี่
ดูซองเลยค่ะ
เราต้องไปตามชื่อร้านใช่ไหมครับ
ต้องไปตามชื่อร้านนะคะน้องบิลลี่ของเรามีร้านอะไรบ้างทีม A
ครับผม เออมีร้านเอกอร่อยพริกแกงใต้ครับผม
เอกอร่อยนะคะทีมที่สองเราร้านที่สองค่ะ
ร้านที่สองชื่อว่าแคบหมูแม่ปราณีครับ
แคบหมูแม่ปราณีนะคะร้านที่สามค่ะ
ครับผม หมูยอวชาลิสาครับผม
หมูยอวชาลิสาค่ะร้านที่สี่ค่ะ
เอ้า ร้านคุณเฮง
ร้านอะไรนะ
เอ้า
เอ้า
ร้านคุณเฮงร้านคุณเฮง
คุณเฮง
คุณเฮงมาด้วยเหรอเอ้ยนี่คุณเฮงเขาเปิดร้านเหรอฮะ
คุณเฮง
อ๋อครับผม
อ่ะแล้วร้านสุดท้าย
แล้วก็ใช้ลายขนมไทยสไตล์ชาววังครับ
อ่าห้าร้านนะคะของคุณทีม A ร้านจะอยู่ทางด้านนี้
อ๋อทางนี้เหรอครับ
นะคะอ่ะแล้วฝั่งของคุณนะคะทีม B มีร้านอะไรบ้างมีร้านอะไรบ้างจ๊ะ
ครับผมของผมร้านแรกเป็นขนมจีนน้ำยาปูสมใจอยากครับ
ขนมจีนน้ำยาปูสมใจอยากนะคะอ่ะร้านที่สองค่ะ
อ่า ร้านที่สองเป็นอุไรรัตน์เชียงใหม่ครับผม
อ่าเป็นอาหารเหนือนะคะร้านที่สามค่ะ
บ้านลานตาลครับ
บ้านลานตาลขายขนมหวานเนาะอ่ะร้านสุด่ท้ายอ่ะร้านที่สี่ค่ะ
ใช ต่อไปเป็นธีรชัยฟรุตครับ
ธีรชัยฟรุตขายผลไม้ค่ะของเราทีม
มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย
B อยู่ฝั่งนี้ลูก
อ๋อเรา
นะคะอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย
อ๋อ คือโซน A
ก็หาว่าก็หันมามองอยู่ด้านนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ ฝั่งนู้น
อ๋อฝั่งนู้น
อยู่ฝั่งนู้น
ผมนั่งคุยกับพี่เขาเอ๊ะร้านเราจะอยู่โซนไหนตรงนี้นะอ๋ออยู่โซน
ไม่มีเลยถ้าวิ่งไปฝั่งเนี้ยไม่เจอเลยสักร้านหนึ่ง
จะมาช่วยหาไหมล่ะอยู่ฝั่งนี้
ได้เดี๋ยวผมช่วยพี่แล้วค่อยไปนู่น ร้าน
อ่ะแล้วร้านสุดท้ายค่ะ
สุดท้ายใช่ไหมครับ เป็นกะละแมบ้านคุณย่าบายของฝากย่าปูครับผม
อ่าเดี๋ยวเราจะปล่อยให้ทีม A ไปก่อนแต่ก่อนอื่นต้องมีเงินขวัญถุงนะคะที่คุณก้องปิยะเนี่ยแจกเอาไว้ให้ห้าร้อยบาทนะคะอ่ะเดี๋ยวแจกให้คนละทีมเลยนะคะทีมละห้าร้อยบาทด้วยกันค่ะใช้เงินให้เป็นนะนับดูก่อนว่ามีครบห้าร้อยบาทหรือเปล่า
คนละครึ่งแล้วกลับบ้านไหมครับ
นับ นับเลยนับเลยมีครบไหมคะพี่ก้องให้มาครบไหมคะครบนะคะฝั่งนี้ครบไหมคะ
ไม่ครบ
ไม่ครบเหรอคะ
ล้อเล่นครับแอบอุ๊บ
พี่ก้องพี่ก้องให้ไม่ครบนะคะ อ่ะ
อุ้ย มีสมทบทุนครับ
มีใจดีเก็บเงินเอาไว้ช็อปของเราก่อน
ช็อปของเราด้วย
นะคะอ่ะ
จะดีเหรอครับของเรา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปกับทีม A ก่อนให้ทีม B พักอยู่ด้านนี้ก่อนนะ
ได้เลยครับผม
เดี๋ยวเตรียมพร้อมก่อนเลยนะ
โอเคฮะ
โอเคนะเดี๋ยวสำหรับทีม B นะคะเดี๋ยวฝากเจ้าสตาสตาทีมงานดูนิดหนึ่งนะคะ
ต้องไปอ๋อได้ครับ
ไปด้วยกัน
ก็ ฝากให้ไหมฮะ
อ่ามา ทีม A น้องบิลลี่พร้อมไหมคะ เอาคุยคุยกับพิธีกรนิดนึงคุยคุยคุย
ครับ
ไม่มีใครคุยด้วยไม่มีใครคุยด้วยเลย
มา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 
อ่ะ
มา
ฝากด้วยร้านแรกที่เราจะไปกันคือร้านอะไรเอ่ย
ครับผม เอกอร่อยพริกแกงใต้ครับผม
เอกอร่อยเอกอร่อยพริกแกงใต้
เอาทุกคนมาช่วยกันไหม
พร้อมนะไปแล้วนะหนึ่งสองสามไปจ้า
เอกอร่อย
มีละเอกอร่อยพริกอ๋อวิ่งเร็วแล้วก่อนวิ่งเร็วแล้วก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว เค อาร์ ซีนี้เหรออยู่ไหน
ใส่ไล่โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกลับมานี่ก่อนใช้ไล่ก่อนใช้ไล่ใช้ไล่
มีมีป่ะมีป่ะ
ใช้ไล่ใช้ไล่ก่อนใช้ไล่ก่อนเอาอะไรดีนะเอาอะไรดีนะ
ใช่ไหม อันนี้เท่าไหร่ครับ
มีอะไรบ้างคะ
อันเดียวเหรอ
เอาลูกชุบลูกชุบหนึ่งนะคะซื้อเราได้กลับบ้านด้วยนะ อ่ะอ่ะไปต่อไปต่อไปต่อไปวิ่งไปวิ่งไป
ไปไปไป ไปต่อไปต่อ นี่เอา
ผ่านคุณเฮงก่อนหรือเปล่าผ่านคุณเฮงก่อนหรือเปล่าดูสิผ่านคุณเฮงหรือเปล่าคุณเฮงตรงไปด้านซ้ายมือค่ะ
โทษนะครับโทษนะครับ
คุณเฮงคุณเฮงคุณเฮง
คุณเฮงนี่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 คุณเฮงอยู่นี่
ซื้อผลไม้ซื้อผลไม้
ผลไม้ชุดหนึ่งชุดหนึ่ง เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่คะเจ็ดสิบเจ็ดสิบนะคะ
เจ็ดสิบด้วยครับผมขอบคุณครับ
อ่าไปค่ะเลี้ยวขวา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 ไปหาแม่ปานีซื้อน้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกขวามืออาหารเหนืออาหารเหนือเร็วเร็วเร็วเอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร
หมู
กินน้อยนะเราอ่ะ
แค่หมูด้วยสิแค่หมูด้วยแค่หมู
ร้อยสี่สิบค่ะ
ครับผมนี่ครับผม
อ่ะโหสายเปย์จ่ายอย่างเดียวบิลลี่จ่ายอย่างเดียวนะคะต่อไปเอกอร่อยเอกอร่อยเอกอร่อย ตรงไปตรงไปซ้ายมือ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 โอ้อย่าเลยสิซ้ายมือเอกอร่อยพริกแกงใต้นะคะ ซื้อเลยซื้อเลย
ขายยังไงครับ
เอาอะไรบ้างเอาอะไรบ้าง
อ๋อขนมจีนใช่ไหมโอเค เท่าไหร่เท่าไหร่
บิลลี่คะบิลลี่ใช้เงินให้เก่งๆนะลูก หกสิบหกวายมีผู้ชายมาจ่ายเงินให้ด้วยเหรอวันนี้เออ
เลยเลย
อ่า โอ้โห ต่อมาร้านนี้เลยค่ะหมูยอวัชาลิสาค่ะ
พักหนึ่งพักหนึ่ง อ่า
แพ็คเดียวเองนะคะอ่ะไปค่ะกลับค่ะเร็วค่ะนับเวลาห้าสี่สามสองหนึ่งกำลังไปกลับแล้วค่ะเร็วค่ะโอ้ยโอ้ยร้านนี้ช็อปไวมากเบลลี่
ตังเหลือ
ตังเหลือ
พี่ดูเหนื่อยกว่า
เหนื่อย
หมดเหรอไม่ซื้อหมดเหรอ
เนี่ยของในตะกร้าต้องเป็นของพี่